แปลงนาข้าวที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของน้อยนาโนนะคะพี่น้อง สวยนะคะ สวยมากๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่ในแปลงนาข้าวของคุณอะไรคะ
น้อยเหมือนกันค่ะ
น้อยกับน้อยมาเจอกัน เม็ดข้าวจะน้อยไหมคะพี่
ไม่น้อยค่ะ
ไม่น้อยอย่างแน่นอนนะคะ
เม็ดข้าวเม็ดข้าวเต็มตา
เม็ดเต่งเม็ดสวยเม็ดใสเม็ดฉ่ำต้องของน้อยนาโนนะคะ โอเค
แปดห้าค่ะ
กขอแปดห้าพี่น้อยฉีดของหนูไปกี่รอบคะ
อันนี้พี่ฉีดแค่สามครั้งค่ะ
ฉีดไปสามครั้งพี่น้อยนานทั้งหมดกี่ไร่คะพี่
นาพี่ยี่สิบสี่ไร่ค่ะ
ยี่สิบสี่ไร่พี่น้อยใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดกี่ลูกคะ
ปุ๋ยพี่ใส่ไปแค่ยี่สิบลูกค่ะ
โอ้โหประหยัดไปสี่ลูก ผลงานออกมาได้ขนาดนี้เนาะโอ้เม็ดใสมากๆ แล้วช่วงที่เขาออกมีปะทะฝนไหมคะพี่
ปะทะค่ะ
ปกติอากาศสูงเม็ดข้าวมันจะเป็นยังไง
มันก็จะละลายนิดๆแต่แต่อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยนะคะ
แล้วแล้ว
เป็นนิดหน่อยลาย
คนนิดหน่อย แต่ก็คือแบบว่าช่วยได้
ค่ะ
ช่วยได้เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ ปกติจะรีบกันละเนี่ยเอาทุ่งข้างๆเขาเกี่ยวไปเขาได้หล่นกันหมดทุกคนเนี่ยรอดูของเจ้าของ
ช่วงนี้ที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปนี่เป็นยังไงคะพี่
หล่นกันหมดทุกคนแล้วค่ะ ได้แบบมันเม็ดลายมันออกเปล่า
อืม
มันเม็ดลายเม็ดรีบเม็ดอ้าเยอะ
พี่น้อย ตอนแรกที่เจอหน้าหนูนี่เชื่อหนูไหม
ไม่เชื่อแล้วก็ไม่อยากใช้ด้วย ใช้เพราะว่าซื้อจำใจ <laughs> ช่วยช่วยกัน
ช่วยช่วยกัน หลังจากที่ช่วยน้อยซื้อแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
เออก็ดีดีค่ะ ก็เลยคิดว่าจะใช้ไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถือว่าผ่านอยู่นะพี่เนาะคือวันนั้นที่เอ่อพี่น้อยวารีช่วยน้อยซื้อนี่สงสารไปเถอะแบบเหมือนช่วยซื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออโทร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 แค่หลายทีแล้วไง
<laughs> ลองก็ได้แต่พอลองมาแล้วก็ติดใจใช่ไหมคะพี่น้อยคะโอ้อ่ะฉีดบำรุงไป
เออ เออโอเคค่ะ สามครั้ง
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วผลงานออกมาได้ขนาดนี้นะคะ พี่น้อยอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่รายงานตัวหน่อยค่ะ
อยู่ลานสักหมู่สองตรงข้ามกับศาลพระภูมิ
ค่ะ บ้านพี่น้อยทำธุรกิจอะไรมั่งคะ
ก็มีไร่อ้อยด้วยค่ะ แล้วก็ทำนาด้วย
มี ด้วย
ค่ะ
รถคีบอ้อยมีไหม
มีค่ะ
มีรถคีบอ้อยด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจในละแวกนี้ก็คือมาติดต่อพี่น้อยได้เนาะพี่น้อยส่วนมากจะรับทรัพย์นะคะสามีจะเป็นคนทำนะคะ ทุกคน <laughs> ดีนะคะ
สาธุ
ทุกคนกำลังชั่งใจอยู่ค่ะพี่ได้ดูวิดีโอนี้
ก็ลองลองเปิดใจดูสักครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ได้แพง
ค่ะ
สองพันห้าได้ตลอดร้อยไร่
ใช่พี่คุ้มเนาะ
เออ คุ้ม
ตอนนี้น้อยจัดชุดหมดเนี่ยหนึ่งพันบาทใช้ได้ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยไร่ฉีดครั้งเดียวนะคะ ทุกคนพี่น้อยว่าแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
คุ้มไหมพี่
คุ้มค่ะ
ถือว่าผ่านนะพี่เนาะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ